ฮ่า อะไรวะ โอ้ตอนนี้ผมดูอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมดูอะไรที่เป็นฟีเจอร์ของ YouTube ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อืม ถ้าคุณ อาร์ พี แซด Gamer ยังอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของคุณ อาร์ พี แซด เลย ไม่มีปัญหาบ่อยจังอ๋อ โชคดีนะยังเป็นอะไรเหมือนเดิมอยู่ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถดูอะไรใน YouTube ได้นะ ดูได้แค่ใน Streamlabs ก็ต้องคงคงต้องพิมพ์บอกในนี้นะ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์คุณ อาร์ พี แซด นะครับ เข้ามาจอยได้เลย ตั้งชื่อคลิปไม่ได้ด้วย ฮ่า งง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 ง ทำไม ทำไมเป็นแบบนี้ ตาไม่เข้าใจ ทำไมปัญหามันเยอะอย่างนี้ เข้ามาก็หลุด ไลฟ์ก็หลุด ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ท้อใจ ผม add ไปแล้วนะ ตอนนั้นผม add ไปแล้วคุณคอปเตอร์ มันจะ end live ดีเนี่ย วันนี้ดูการเชื่อมต่อไม่ค่อยโอเคเลยฮะ เฮ้ยหรือเป็นเพราะอันนี้วะ ฮัลโหล test ฮัลโหล โอ้ย ไลฟ์นี่มันจะดับเลยนะ คุณ อาร์ พี แซด อยู่ไหมฮะ ถ้าคุณ อาร์ พี แซด อยู่ดูอยู่นะ ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ อาร์ พี คุณ อาร์ พี แซด ละ เอ Copter วี สอง ใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่อยู่นะ เมื่อกี้ไลฟ์มันดับไปนะ เอ้ยเดี๋ยวไปเล่นแกนพีดีเนี่ย ไม่ผมว่าเล่นแกนพีไม่ช่วยเลย อ่ามาละ มาละครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟคุณ อาร์ พี แซด นะฮะ เอ่อ เข้ามาจอยได้เลย ผมอยู่ในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะ ในเซิร์ฟของคุณ อาร์ พี แซด เลยนะ Copter วี สอง ไม่ครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของคุณ อาร์ พี แซด เลย Copter วี สอง ใช่ไหมฮะ ผมอยู่เรียบร้อยแล้ว พี่เอาคุมะบลูมาเดียวไปได้ฮะ คุมะมีละ บลูมาแล้วก็เดียว เอาเดียวไปแทนตัวอะไรดี โอ้ดีโอก็เวลน่าเกลียดมากเลยนะ ดีโอเวลยี่สิบสี่ เอาโจทาโร่ไปดีกว่าไหม เอาโจทาโร่หรือดีโอดี อ๋อเวลร้อยสิบเก้าว้าว ไม่ค่อยเจอคนเวลร้อยเลยนะเนี่ย โอเค ฮูฮูฮู เอาฟรีเซอร์หกดาวใส่ off ไปก็ได้นะ โอเคฮะ งั้นเอา เอาลอยออกเนาะ หรือเอาหนวดดำออกดี หนวดดำก็เผื่อ slow ผมไม่ต้องเอาเออร์วินไปใช่ไหมครับ ผมไม่ต้องเอาเออร์วินไป คุมะ เพราะว่า น้องเขาน่าจะ buff ให้ผมเลยนะ แล้วเอาไปเผื่อดีกว่า เอาหนวดดำออกก็ได้อะ เอาฟรีเซอร์ใส่ off ไป ลอยเอาไปเผื่อแบบว่า อ่า เรียบร้อยใส่ฟรีเซอร์แล้ว Black Wing อุ้ย เฮ้ย น้องเขามีปีกจริงด้วย ปีก เอส เอล หล่อเท่ มีด่าน เอส เอล มาขนาดนี้ผมว่ามันต้อง buff มันต้อง buff อ่า คิริโตะแล้วอ่ะ จริงๆนะ มันต้อง buff คิริโตะแล้ว โอ้ผมลง rate หนึ่งได้แล้วนี่นะ โอ้ลง rate สองได้แล้วด้วยนี่นะ โอ้ลง rate สามแล้วได้ด้วยใช่ไหมโอ้อีกสองเวลค่อยลง rate สามได้ เอาผมเข้ามารอเลย ก็โฮเค้ก ว้าว Amazing อ่ะ โอ้ดูดิ ปีก เอส เอล อย่างสวย หล่อเท่มาก แล้วร้อยสิบเก้าโห ผมว่า น้องน่าจะเล่นเยอะมากเลยนะ พี่วางบลูมาแล้วอัพให้ตันก่อนนะ ค่อยวางคุมะ ตั้งแต่เว็บแรกเลยเหรอครับเนี่ย เว็บ ตั้งแต่เว็บแรกเลยเหรอฮะ อ๋อ ยังบอกไม่ทัน <laughs> บอกไม่ทัน เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้มันขึ้นไม่ทันนะ บอกไม่ทันด้วย เมื่อกี้พิมพ์ไม่ทัน วางบลูมาเลย อัพให้ตันเลยนะ อัพให้ตันเลยนะ เวฟสามหยุด skip โอ้งั้นผมปิด ผมปิด auto skip ไปเลยดีกว่า ผมว่า อัพให้ตันเลย โอเคฮะ ได้ได้ฉันได้ยินว่านายแข็งแกร่งมากกันเหรอ ฮะ summoner อะไรเหรอ ยังไงก็เถอะ นายมาช่วยพวกเราหน่อยเถอะ มาช่วยพวกเราปกป้องทุกคน แกน่ะแพ้ไปแล้วล่ะ คิดว่าไอ้ summoner นี่ไม่สามารถช่วยแกชนะฉันได้หรอก แง่ มาแล้ว declaration เฮ้ย declarate หรือเปล่า decelerate โอ้ย จำไม่เคยได้เลย โอเคครับผมปิด auto skip ดีกว่า เดี๋ยวถ้าให้ให้น้องเป็นคนกดเลยดีกว่านะ ให้น้อง พี่ปิด auto skip อะน้องกดตามสบายเลย อุ้ยสไลด์สบายเลย กิลกาแมชมันไหวจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย อ๋อกิลกาแมชใส่ไฟออฟแน่เลย ไม่ไฟออฟก็ ไม่ไฟออฟก็ โอ้โห โอ้ เฮ้ย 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 โอ้โห เอ็งจะเดือดกันไปแล้วนะ โอเค อัพให้ตันเลยนะครับ น้องบอก เดี๋ยวถามกันแล้วกัน อัพตันแล้วลงตัวไหนต่อ อัพตันแล้วลงตัวไหนต่อครับ คุมะ ตรงไหนเอ่ย โอเคครับ โอเคครับ ตรงนี้เนาะ อ้าย โอ้ เฮ้ย อ๋อ ปล่อยให้เข้าได้เหรอ เอ้ย เพราะผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อย่าบอกนะว่าต้องยอมเสียช่วงนี้ไปอ่ะ โห โห โคตรเดือด แต่ว่าปูมาแล้วนะ จะตันแล้ว โห เหลือห้าสิบเจ็ด นี่ขนาดเลือดฐานรวมกันแล้วนะเนี่ย เอาชักจะน่ากลัวแล้ว ห้าห้า เกือบแล้วนะ เกือบมากอะ ผมนึกว่าจะแพ้แล้ว มันต้องเอาฐานเข้าแรกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สองพันห้า ใกล้แล้วให้อีกห้าร้อยก็จะอัพตันละ คุณมาวางตรงนี้เนาะ อ่า ช่วงนี้ คุมะ อัพ ให้ ตัน เอ้ย หนึ่ง ตัว เลยไหม กูมาอัพให้ตันหนึ่งตัวเลยไหม มา เราใช้บูมาแค่ตัวเดียวนะน้องเขาบอกอะ อัพสี่ขั้น โอเคฮะ อุ้ยโดนเซ็นเซอร์ อ่า ขั้นที่สี่ โอ้ยยังเงินไม่ถึงสามพัน เฮ้ย อัพสี่ขั้นทุกตัวเลย อ่ะ เฮ้ย เสียว เมื่อกี้ตกใจ แปดตัวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรียบร้อย นี่ผมอัพตันแล้วนะ ไอ้ผมอัพเรียบร้อยนะ ผมว่าจังหวะผมยังไม่ถูกแน่เลย ใช่ไหม ผมว่าจังหวะผมยังไม่ถูกเว้ย เลือดมันเยอะเกิน ผมว่าใช่จังหวะผมมันยังไม่ถูก ไม่รู้ว่าผมไปตรง trial แล้ว ให้ผมรอตรง trial นะฮะ ผมว่าผม ผมว่าผมยังวางไม่ถูกแน่เลย ผมวางไม่ ไม่ถูกจุดน้องเขา เข้าไปเข้าเซิร์ฟวีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวถ้าไม่ได้อีกก็ไม่เป็นไรนะฮะ จริงๆ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยยังไงผมก็ ผมก็พยายามโซโล่อยู่แล้ว ไม่ได้โซโล่มานานแล้วล่ะ ไม่น่าวางฟรีเซอร์เลย รอวางรอยดีกว่า อ๋อ หมายถึง อ๋อ หมายถึงตัวน้องใช่ไหม โอเค ได้นะ ได้ได้ได้ อืม โอเค กำลังเข้านะฮะ ตาดาดำตำตำตาดาดำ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  โอเคฮะ ไปเลย เอาจริงถ้ารอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ผม ผมจะปิดไลฟ์แล้ว ผมไปพักผ่อนบ้างเนี่ย ผม ผมลงเยอะไปแล้ว เกมนี้มันต้องไปขั้นเป็นตอนนะผมว่า ค่อยๆหยิบไปทีละอย่าง เออ ผมว่ามันจะไม่ผ่านแน่ๆเลย นี่ยังไม่รวม ดี โอ ที่ผมต้องวางให้ถูกจุดอีกนะ น้องเขาดูคลิปไหนนะครับ เนี่ยผมต้องเอา ดี โอ ไปด้วย พี่วางถูกจุดแล้วแค่ผมไม่ได้วางรอย อ๋อครับ ไม่แต่ผมกลัวเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือ ดี โอ ใช่ เรื่อง ดี โอ นี่สำคัญเลย มีเวลาไม่เก่งอะ เอางี้น้อง น้อง น้องบอกก็ได้นะว่าแบบ เอ่อ ควรจะ ดี โอ ตอนช่วงไหนนะ ตอนแบบสมมุติแบบช่วงนี้เยอะก็ให้ปั๊ม ดี โอ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ได้เลย ตาดาดำตำตำตาดาดำนะครับ จะปิดไลฟ์ ต้องพักผ่อนบ้างแล้ว ผมรู้สึกว่า เอาแผนเดิมได้ครับ ไม่มีปัญหา อืม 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 บักกะโบรตะกะบักกะโบรอะโตอะโรอะโต ผมปิด auto skip แล้วใช่ไหม ผมว่าผมน่าจะปิดแล้วนะ Auto skip ปิดไปแล้วฮะ เอ้ย ผมต้องวางตรงไหนนะ เออ ตรงนี้ถูกแล้ว เอาเอฟเฟกต์เอาเป็น low แล้วกัน อืม โอ้บ่ายสองแล้วนะฮะ อืม ตัวที่เข้ามาล่าสุดนะ มีนะนะครับ อืม ดาดาดา เฮ้ย ผมอัพทันไหมนะ อัพไม่ทันครับ <sighs> ไม่เป็นไร น่า น่า น่าจะพอโอเค ผมโฟกัสกับการอัพอย่างเดียวเลย เพราะตอนหน้าที่ผมแค่อัพให้ตันนะฮะ ไม่เยอะนะ น้องเป็นคนแบก ตัวแอร์มาแล้วฮะ แล้วผมก็ แล้วผมก็เครียดแทนน้องนะ มันต้องแบบ เหมือนแบบวางพอดีเป๊ะๆอยู่พอสมควรอะ อีกอย่างเล่นสอง เล่นดูโอแล้วแบกด้วยนะ <laughs> เล่นดูโอแล้วยังเป็นแบกอีก เปียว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 เรียบร้อย อุ้ย เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้ว โอ้ ผมเกือบกด next wave แล้ว ด้วยความเคยชิน เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ห้ามกด ห้ามกด เกือบกดไปแล้ว โอ้ นี่เป็น strongest ใช่ไหม ถูกต้อง ตุ๊ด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  ผมเนี่ย ผมจะวางคูม้าเนี่ย ตอนแรกผมจะวางนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันต้องค่อนมาทางนี้หน่อยนึง เพื่อจะได้ช่วยน้องโจมตีนะครับ มันจะได้ช่วยน้องโจมตีนะ อ๋อ ดูดิ วิ่งเข้าไปแล้วหนึ่ง เออ มันเสียว เอ้ย แต่ดีนะที่มันไม่เท่าตาที่แล้วนะ ตาที่แล้วคือย่ำแย่นะ ตาที่แล้วคือเลือดเหลือห้าสิบเอ็ดนะ อีกแค่สิบ เฮ้ย ขาดแค่สิบบาททุกคน โอ้ ไม่ได้เงินพันหนึ่งเลย เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หน้าที่ผมไม่เยอะ หน้าที่ผมไม่เยอะ หน้าที่ผมแค่กด Map made by Joke the Fool and Alijima อันนี้ผมหล่นไหม ไม่หล่นฮะ แล้วผมชอบที่เขาสร้างแมปมารีจัวมากเลยนะ เอ้ย มันใช่มารีจัวไหม ไม่น่าใช่ฮะ มันเป็นแมปสักแมปหนึ่งอะ ผมกลัวจังหวะดีโอมากเลยเนี่ย คือ late game อะ ผม ผมต้องวางดีโอช่วยน้องเขาเว้ย แล้วผมกลัวจังหวะดีโอ ผมแบบผม stop ไม่ทันอย่างเงี้ย โอเค wave ถัดไป wave ถัดไปต้องกดแล้วก็ลงคูมานะฮะ เดี๋ยวเราเอาบลูมาแช่ไว้ แช่ไว้ด้านซ้าย อัปเกรดสอง อัปเกรดสองมาแล้ว อู้หู decelerate วิ่งเร็วมาก ดูดูมันวิ่ง โอ้โห ดูน่ากลัวผมไม่กล้า skip แทนน้องเขาเลย <laughs> อ่า ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะ ผมว่าน่าจะพอดี โอเค อัพคุมะสี่ขั้นแปดตัว เดี๋ยวถามน้องอีกครั้งหนึ่ง อัพคุมะสี่ขั้นแปดตัวนะครับ อัพคุมะสี่ขั้นแปดตัวนะครับ ใช่ โอเคฮะ ได้ได้ อันนี้เหลืออีกอัปเกรดหนึ่ง โอ้ my god โอ้ย เสียง โอ้ย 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 ตาย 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 ดูดิ มัน มันจ่อกันนะเนี่ย มันน่ากลัว เอ้า อย่าพึ่งเลยเพื่อน อย่าพึ่ง รอก่อน อ้าว <laughs> ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันน่าจะแรงมากเลยนะ ผมวางไม่ชิดพอแน่เลยเว้ย เออ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะครับ ผม พักผ่อนแล้ว นะ ขอบคุณน้องจริงๆนะที่มาช่วย เดี๋ยว ผมว่าครั้งหน้าผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีเนี่ย คือตอนที่ผมมี bomb off นะ หรือว่า off ระเบิด คือตอนนั้นผมจะไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ แล้วก็ขอบคุณน้องมากๆจริงๆนะ ขอบคุณน้อง Re7z Gamer หรือ Copter ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาช่วยจริงๆ คือ เข้าใจนะว่าอยากช่วยแต่ว่า คือถ้ามันแบกคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะ ขอบขอบคุณที่ช่วยจริงๆนะครับ ก็ ก็ได้แค่ขอบคุณ <laughs> นะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณนะครับ ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้ขอบคุณจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ คลิปนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณน้อง Re7z Gamer จริงๆด้วย เดี๋ยวพี่ไปดูแผนมาก่อนนะ อ่ะได้ครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีคือตอนอย่างที่บอกผมจะไลฟ์อีกทีตอนที่มี เอ่อ bomb ระเบิดนะครับ ตอนมี เอ้ย ตอนมี off bomb นะครับ คือแบบเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วที่จะไปลง trial สามนะครับ คือเตรียมให้มันพร้อมไปเลย คลิปนี้ก็ เอ้ย ไลฟ์นี้ก็ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ตอนมี เอ้ย ตอนมี off bomb นะครับ คือแบบเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วที่จะไปลง trial สามนะครับ คือเตรียมให้มันพร้อมไปเลย คลิปนี้ก็ เอ้ย ก็ bomb off นะ เออ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะครับ ผม พักผ่อนแล้ว นะ ขอบคุณน้องจริงๆนะที่มาช่วย